ขอเจริญพร มายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคย เป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ ในการบรรยายญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่ ในช่วงนี้อาตมาก็กำลังนำเรื่องราวในอดีตนะประวัติพุทธสาวกพุทธสาวิกาซึ่งท่านได้ ออกบวชไม่ติดในกามหลายๆท่านที่ญาติโยมได้ฟังมาก็คงจะพอเป็น อุทาหรณ์เป็น ตัวอย่างให้กับพวกเราบ้างนะ ในการที่จะเอาเยี่ยงอย่างท่าน ว่าท่านเป็นผู้ที่มีความประพฤติเบา มองเห็นโทษของกามอย่างไรจึงได้ ออกบวชเป็นบรรพชิต วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะที่อาตมาอยากให้โยมฟังเรื่อง ของ พุทธสาวกพุทธสาวิกาโยม อาตมาเลือกเอา เรื่องของพระมหากัปปินะเถระซึ่งเป็นพระราชานะสละราชสมบัติออกบวชเพียงแค่ ได้ทรงสดับข่าวว่าพระรัตนตรัยอุบัติเกิดขึ้นมาในโลกแล้วเนี่ยทรงมี พระปีติ ยินดีโสมนัสมากนะถึงกับพระราชทานรางวัลให้กับพ่อค้า ที่นำข่าวการเกิดขึ้นของพระรัตนตรัยมาบอกพระองค์นะ พระองค์ก็ได้ทรง ประทานรางวัลให้ถึง สามแสนโยม เป็นรางวัล ที่ให้ เพื่อบูชาข่าวการเกิดขึ้นของ พระรัตนตรัยนะโยม เรื่องราวจะเป็นอย่างไรญาติโยมก็ฟังในสูตรเลยนะอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่สี่สิบเอ็ด กุฎกนิกายคาถาธรรมบท เรื่องพระมหากัปปินะเถระ ข้อความเบื้องต้น พระศาสดา เมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภพระมหากัปปินะเถระ ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าธรรมปีติสุขังเสติเป็นต้น ในเรื่องนั้นมีอนุบุพพิกถาดังต่อไปนี้ คือเรื่องเกิดขึ้นตามลำดับมาอย่างไรก่อนที่ท่านจะ มาเป็นพระเจ้ามหากัปปินะและก็สละราชสมบัติออกบวชนะเรียกว่าอนุบุพพิกถาตามลำดับ พระปัจเจกพุทธเจ้าทูลขอหัตถกรรมทำเสนาสนะ ได้ยินว่าในอดีตกาลท่านพระมหากัปปินะเถระมีอภินิหารได้ทำไว้ แทบบาทมูลของพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าปทุมุตตระ ท่องเที่ยวอยู่ในสงสารเกิดเป็นนายช่างหูกผู้เป็นหัวหน้า ในบ้านช่างหูกแห่งหนึ่ง ในที่ไม่ไกลแต่กรุงพาราณสี ครั้งนั้นพระปัจเจกพุทธเจ้าประมาณพันองค์อยู่ในหิมวันตะประเทศ แปดเดือน อยู่ในชนบทสี่เดือนอันเป็นฤดูฝน คราวหนึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้าเหล่านั้น พักอยู่ในที่ไม่ไกล แต่กรุงพาราณสี แล้วส่งพระปัจเจกพุทธเจ้าสองรูป ไปยังสำนัก พระราชา ด้วยคำว่าท่านทั้งหลายจงทูลขอหัตถกรรมเพื่อประโยชน์แก่การทำเสนาสนะ ก็ในการนั้นเป็นคราววัปปะมงคลแรกนาขวัญของพระราชา ท้าวเธอทรงสดับว่า ได้ยินว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายมาจึงเสด็จออกไปตรัสถามถึงเหตุที่มา แล้วตรัสว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญวันนี้ยังไม่มีโอกาส เพราะพรุ่งนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายจะมีการมงคลแรกนาขวัญข้าพเจ้า จักทำ ในวันที่สาม ไม่ทรงอาราธนาพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายไว้เลยเสด็จเข้าไปแล้ว พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายคิดว่าเราทั้งหลายจักเข้าไปสู่บ้านอื่น หลีกไปแล้ว โอ้ข้อความตรงนี้อาตมาอ่านยาวเลยนะ <laughs> อดีตชาติของ พระเจ้ามหากัปปินะโยม อ่าอันนี้ก็คือ เป็นยุคที่ ว่างจากพระพุทธเจ้านะเป็นกัปที่ว่างจากพระพุทธเจ้าคือ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้ประกาศพระศาสนาในช่วงนี้ก็มีพระปัจเจกพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาโยม ก็มีอยู่ประมาณพันองค์นะโดยปกติแล้วพระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ย ท่านจะพักอยู่ที่เงื้อมเขานันทมูรกะโยม โดยปกติประมาณแปดเดือนเนี่ยก็จะพักอยู่ที่นั่นพอสี่เดือนฤดูฝน ท่านก็จะมาพักอยู่แถวหมู่บ้านแถวชนบทโดยอาศัยเสนาสนะ ที่ ชาวบ้านได้ สร้างถวายอาจจะสร้างแบบชั่วคราวนะ ในตอนนี้ก็เช่นเดียวกันโยม สี่เดือนฤดูฝนท่านก็จะมา พักจำพรรษาแถวชนบท อันนี้ก็อยากจะได้เสนาสนะ ก็ เข้ามาที่เมืองนะ คือมหาพระราชาก็คิดว่าพระราชาคงจะมีอำนาจ มียศ มี ทรัพย์พอที่จะสร้างที่อยู่ถวายพระปัจเจกพุทธเจ้าถึง หนึ่งพัน องค์ แต่ว่าพระราชาก็ เรียกว่า ไม่ว่างนะโยมไม่ว่างไม่มีโอกาสเพราะว่าเป็นช่วงที่จะทำ มงคล แรกนาขวัญพอดีเลย แล้วก็ไม่ได้อาราธนาพระปัจเจกพุทธเจ้าเอาไว้ด้วยนะ ท่านก็ไปที่อื่นต่อโยมนะไปหา ขอหัตถกรรมที่ในหมู่บ้านนะนะ ทีนี้ พวกบ้านช่างหูก ทำบุญ ในขณะนั้นภรรยาของนายช่างหูกผู้เป็นหัวหน้าไปสู่กรุงพาราณสี ด้วยกิจบางอย่าง เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเหล่านั้น นมัสการแล้วถามว่าท่านผู้เจริญพระผู้เป็นเจ้ามา ในการไม่ใช่เวลา ก็อาจจะ คล้ายๆช่วงบ่ายไปแล้วนะโยมนะคือถ้ามาช่วงบ่ายแสดงว่าไม่ใช่มาบิณฑบาตอาหารนั่นแหละ อาจจะมาในเรื่องอื่นนะ ก็ถามว่าเพราะเหตุไร ได้ทราบความเป็นไปนั้นตั้งแต่ต้นคือท่านมาขอหัตถกรรมที่จะอยู่จำพรรษาในฤดูฝนนะ เป็นหญิงมีศรัทธาถึงพร้อมด้วยปัญญานิมนต์ว่าท่านผู้เจริญ ขอท่านทั้งหลายจงรับภิกษาของดิฉันทั้งหลายในวันพรุ่งนี้ พระปัจเจก็รับว่าน้องหญิงพวกเรามีมาก ทีนี้นางก็ถามว่ามีประมาณเท่าไหร่เจ้าค่ะมีประมาณพันรูปน้องหญิง หญิงนั้นกล่าวว่าท่านผู้เจริญพวกดิฉันมีประมาณพันคน อยู่ในบ้านนี้ คนหนึ่งหนึ่งจัก ถวายภิกษาแด่พระผู้เป็นเจ้ารูปหนึ่งหนึ่ง ขอท่านทั้งหลายจงรับภิกษาเถิด ดิฉันคนเดียวจักให้ทำแม้ที่อยู่แก่ท่านทั้งหลาย โอ้อันนี้นางก็เรียกว่ามีศรัทธามากนะ โชคดีที่ได้มาพบพระพุทธเจ้าอ่าพระปัจเจกพุทธเจ้า ได้ทำบุญพอดีโยมอาราธนาให้ท่านไปรับภัตตาหารแล้วก็ชวนพวก เพื่อนๆบริวารทั้งหลายมาร่วมทำบุญ แม้นางก็รับปาก ถ้าไม่มีศรัทธาก็ไม่นิมนต์นะโยมนะ แล้วก็รับปากจะสร้างที่อยู่ถวายด้วยนะ พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย รับอาราธนาแล้วนางเข้าไปสู่หมู่บ้านป่าร้องว่า เราเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าประมาณพันองค์นิมนต์ไว้แล้ว ท่านทั้งหลายจงจัดแจงที่เป็นที่นั่งแด่พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลาย จงจัดแจงวัตถุ ทั้งหลายมีข้าวต้มและข้าวสวยเป็นต้นแด่พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายเถิด แล้วให้สร้างปรำในท่ามกลางบ้านลาดอาสนะไว้ ในวันรุ่งขึ้น จึงให้นิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายมาแล้ว อังคาสด้วยโภชนะอันประณีตในเวลาเสร็จภัตกิจ จึงพาหญิงทั้งหมดในบ้านนั้นพร้อมกับหญิงเหล่านั้น นมัสการพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายแล้วรับเอาปฏิญญาเพื่อประโยชน์แก่การอยู่ตลอดไตรมาส คืออาราธนาท่านจำพรรษาบริเวณชนบทนั้นนะนะโยมตลอดสามเดือนนะ ไตรมาสหนึ่งนะแต่โดยปกติท่านจะบอกว่าอยู่สี่เดือนฤดูฝนนะโยม แล้วเป่าร้องชาวบ้านอีกว่าแม่และพ่อทั้งหลายบุรุษคนหนึ่งหนึ่งแต่ตระกูลหนึ่งหนึ่ง จงถือเอาเครื่องมือมีมีดเป็นต้นเข้าไปสู่ป่านำเอาทัพพระสัมภาระ มาสร้างเป็นที่อยู่ของพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลาย ก็เชิญชวนให้ไป ร่วมกันหาอุปกรณ์นะมาเพื่อที่จะมาสร้าง เป็นเสนาสนะ อันนี้ก็ การชักชวนคนอื่นในการทำบุญตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านะที่โยมได้ ฟังมาในเรื่องของ ทานกถาอานิสงส์การให้ทานเนี่ย เมื่อคนที่ชักชวนคนอื่นในการทำบุญไปเกิดหน้าที่ใดๆก็จะมีบริวารสมบัติมากมายนะ ที่พระองค์ทรงตรัสนะจะได้บริวารมากมีบริวารมาก อานิสงส์ของการชวนผู้อื่นทำบุญ ทีนี้เป็นอย่างไร พวกชาวบ้านตั้งอยู่ในถ้อยคำของนางแล้ว คนหนึ่งหนึ่งทำที่แห่งหนึ่ง แล้วให้สร้างศาลามุงด้วยใบไม้พันหลังโอ้ มุงแบบธรรมดานะโยมนะอาจจะเป็นหญ้าคาหรือจากเป็นต้นนะ คล้ายๆกับว่าสร้างชั่วคราวโยม พร้อมกับที่พัก กลางคืนและกลางวัน แล้วอุปถากพระปัจเจกพุทธเจ้าผู้เข้าจำพรรษาในบรรณศาลาของตนของตน ด้วยตั้งใจว่าเราจักอุปถากโดยเคารพเราจักอุปถากโดยเคารพ คือใครสร้าง กุฏิหลังไหน ให้พระปัจเจกพุทธเจ้าท่านองค์ใดก็ อุปถากองค์นั้นองค์นั้นนะโยม อุปถากเป็นรายองค์เป็นรายองค์ไปโยม ทีนี้ ในเวลาออกพรรษาแล้ว นางชักชวนว่า ท่านทั้งหลายจงตระเตรียมผ้า เพื่อจีวร ถวายแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้อยู่จำพรรษาในบรรณ ศาลา ของตนของตนเถิด แล้วให้ถวายจีวรมีค่าพันหนึ่งแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่งหนึ่ง พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายออกพรรษาแล้วทำอนุโมทนา แล้วก็หลีกไป เรียกว่าไป ไม่อะไรใยดีในเสนาสนะไม่ติดในสกุลนะโดย เพราะโดยปกติพระปัจเจกพุทธเจ้านี่ ท่านก็ไม่ได้แสดงธรรมอยู่แล้วนะ เรียกว่าบรรลุเองปฏิบัติตัวเองนิพพานด้วยตัวเองไม่ชักชวนคนอื่นนะนะ โดยมากท่านก็จะแนะนำเรื่องชีวิตประจำวันเล็กๆน้อยๆ แต่จะให้ท่านมาสอนเรื่อง สมาธิเรื่องวิปัสสนาเนี่ยท่านไม่สอนนะพระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยแม้แต่เรื่องศีลเองเนี่ย บางทีถ้าไม่จำเป็นท่านก็ไม่สอนนะ แต่โดย จริงๆแล้วท่านก็จะไม่สอนเรื่องของวิปัสสนาว่างั้นเถอะโยมไม่มีการสอนวิปัสสนาสมาธิ ศีลก็อาจจะสอนบ้างเล็กน้อยหรือบางทีก็ไม่สอนเลย จึงเรียกว่าพระปัจเจกพุทธเจ้านะตรัสรู้เองบรรลุเอง แล้วก็ไม่ต้องสอนผู้ใด ท่านบอกว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ย ก็จะไป แบบผู้เดียวเหมือนกับหนอแรดท่านจะว่าอย่างนั้นนะในพระไตรปิฎกเนี่ย ทำไม ท่านจึงเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้านะ ในอรรถกถาท่านก็ได้ขยาย ไว้ว่า เพราะท่านอันนี้มีหลาย ความ เรียกว่ามีหลายเจตนาของท่านสมัยที่ บำเพ็ญบารมีนะท่านบอกว่าคนในโลกนี้บอกยากสอนยาก <laughs> คือมีความคิดว่าคนในโลกนี้บอกยากสอนยากเนี่ยเวลาบรรลุเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วเนี่ย ท่านจึงไม่สอนใครนะ แล้วก็ทำให้บรรลุเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าด้วยเจตนาตอนตั้ง สัจจะอธิษฐานบำเพ็ญบารมีว่า คนในโลกนี้บอกยากสอนยากจึงได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้านะ เวลาตรัสรู้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วเนี่ยก็ ไม่สอนใครเลยว่างั้นเถอะโยม อ่าโยมฟังต่อไปนะ อานิสงส์ทานทำให้เกิดในดาวดึงส์ แม้พวกชาวบ้านครั้นทำบุญนี้แล้วจุติจากอัตภาพนั้นแล้วเกิดในดาวดึงส์พิภพ ได้มีนามว่าคณะเทวบุตรแล้ว เทวบุตรเหล่านั้นเสวยทิพยสมบัติในภพดาวดึงส์นั้น ในกาลแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่ากัสสปะ มาเกิดในเรือนกุดุมพีในกรุงพาราณสีเป็นหัวหน้าอาขออภัยหัวหน้าช่างหูก ได้เป็นบุตรของกุดุมพีผู้ใหญ่ ฝ่ายภรรยาของเขาได้เป็นธิดาของกุดุมพีผู้ใหญ่เหมือนกัน หญิงเหล่านั้นแม้ทั้งหมดถึงความเจริญวัยแล้ว เมื่อจะไปสู่ตระกูลสามีก็ได้ไปสู่เรือนของบุรุษเหล่านั้นนั่นแหละ ไปเกิดในสวรรค์ก็ไปเกิดร่วมกัน พอหมดบุญจากสวรรค์แล้วมาเกิดเป็นมนุษย์ก็มาเกิดในตระกูลที่อพอ พอสมส่วนกันเรื่องของ ชนชั้นวรรณะเรื่องของทรัพย์สมบัติแล้วก็ได้มาเป็นภรรยา กับสามีเดิมของตัวเองโยม อันนี้เรียกว่ามีศีล มีศรัทธาศีลจาคะปัญญาเสมอเสมอกันก็เป็นเหตุให้มาเกิดด้วยกันแล้วก็เป็นคู่ภรรยาสามีกันอีกนะ กุดุมพีถวายมหาทาน ต่อมาวันหนึ่ง เขาป่าวร้องการฟังธรรมในวิหารกุดุมพีเหล่านั้น แม้ทั้งหมด ได้ยินว่าพระศาสดาจะทรงแสดงธรรม ปรึกษากันว่าเราทั้งหลายจากฟังธรรมแล้วได้ไปสู่วิหารกับ ภริยา ในขณะที่ชนเหล่านั้นไปสู่ท่ามกลางวิหารฝนได้ตั้งเขาขึ้นแล้ว บรรพชิตทั้งหลายมีสามเณรเป็นต้นผู้เป็นกุลปกะ คือเป็น อุปถาก ของตระกูลใดตระกูลหนึ่งนะโยมกุลปกะเนี่ยเป็นพระที่โยมรับอุปถากนะ หรือเป็นญาติของชนเหล่าใดมีอยู่ ชนเหล่านั้นก็เข้าไปสู่บริเวณของบรรพชิตเหล่านั้นเหล่านั้นแต่กุดุมพีเหล่านั้น ไม่อาจจะเข้าไป ในที่ไหนๆได้เพราะความที่กุลปกะหรือญาติ เห็นปานนั้นไม่มีได้ยืนอยู่ท่ามกลางวิหารนั่นเอง ฝนตกหนัก คนไหนเขามีญาติเป็นพระเป็นเณร ก็เข้าไปพักที่กุฏิ ของ เณรของพระ ที่เป็นญาตินะโยมนะ หรือใครรับอุปถากพระรูปหนึ่งรูปใดเอาไว้นี่ก็เข้าไปพัก ออยู่ที่กุฏิหลังนั้นที่พระของ ที่ตัวเองอุปถากอยู่แต่ว่า กลุ่มของกุดุมพีเนี่ยไม่มีญาติพี่น้องที่เป็นพระเลยแล้วก็ไม่ได้อุปถากพระองค์ใดองค์หนึ่ง ฝนตกไม่มีที่อยู่โยมยืนให้ฝนเปียกนะท่ามกลางวิหาร ลำดับนั้นกุดุมพีผู้เป็นหัวหน้า จึงกล่าวกับกุดุมพีผู้บริวารว่า ท่านทั้งหลายจงดูอาการ อันน่าเกลียด ของพวกเรา ธรรมดากุลบุตรทั้งหลายละอายด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้ สมควรแล้ว บริวารก็ถามว่านายพวกเราจะทำอย่างไร กุดุมพีบอกว่า พวกเราถึงอาการอันน่าเกลียดนี้เพราะไม่มีสถานที่ ซึ่งมีคนคุ้นเคยกัน เราทั้งหมดรวมทรัพย์กันสร้างบริเวณเถอะ บริวารก็บอกว่าดีล่ะนาย คนผู้เป็นหัวหน้าได้ให้ทรัพย์พันหนึ่งชนที่เหลือให้คนละห้าร้อย พวกหญิงให้คนละสองร้อยห้าสิบ ชนเหล่านั้นรวบรวมทรัพย์นั้นแล้วเริ่มสร้าง ชื่อบริเวณใหญ่ เพื่อประโยชน์เป็นที่ประทับของพระศาสดาซึ่งมีเรือนยอดพันหลังเป็นบริวาร อืมสร้างคล้ายๆอ่าคล้ายๆพุทธมณฑลหรือเปล่าโยม มีเรือนยอดเล็กๆเป็นบริวารวิหารหลังใหญ่นะ เมื่อทรัพย์ไม่พอเพราะความที่นวกรรมเป็นงานใหญ่ จึงได้ออกอีกคนละกึ่ง จากทรัพย์ที่ตน ให้แล้วในการก่อน เมื่อบริเวณเสร็จแล้วชนเหล่านั้นมี เมื่อจะทำการฉลองวิหารจึงถวายมหาทาน แก่ภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขตลอดเจ็ดวัน แล้วจัดจีวรเพื่อภิกษุสองหมื่นรูป ภรรยาของกุดุมพีถวายดอกอังกาบ ฝ่ายภรรยาของกุดุมพีผู้เป็นหัวหน้าไม่ทำให้มีส่วนเสมอด้วยชนทั้งหมด คือทำบุญแปลกกว่าเพื่อนๆนะนะ ตั้งอยู่ด้วยปัญญาของตน คิดว่าเราจักบูชาพระศาสดา ทำให้ยิ่งกว่าเขาจึงถือเอาผอบดอกอังกาบกับผ้าสาดกมีสีดังดอกอังกาบ ราคาพันหนึ่งในเวลาอนุโมทนาบูชาพระศาสดาด้วยดอกอังกาบแล้ว วางผ้าสาดกนั้นไว้แทบบาทมูลของพระศาสดา ตั้งความปรารถนาว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอสรีระของหม่อมฉันจงมีสีดุจดอกอังกาบนี่แหละ ในที่หม่อมฉันเกิดแล้วเกิดแล้วและขอหม่อมฉันจงมีนามว่าอโนชานั้นนั่นแหละ โอ้โหโยมปรารถนาชื่ออโนชานะ สีผิวก็เหมือนดอกอังกาบ พระศาสดาได้ทรงทำอนุโมทนาว่าจงสำเร็จอย่างนั้นเถิด กุดุมพีและภรรยาบริวารเกิดในราชตระกูล ชนเหล่านั้นแม้ทั้งหมดดำรงอยู่จนตลอดอายุ แล้วจุติจากอัตภาพนั้นแล้วก็เกิดในเทวโลก ในพุทธุปาทกาลนี้จุติจากเทวโลกแล้ว กุดุมพีผู้เป็นหัวหน้าเกิดในราชตระกูล ในกุกกุตตวดีนคร ถึงความเจริญ วัยแล้วได้เป็นพระราชาพระนามว่าพระเจ้ามหากัปปินะโอ้โยมมาเกิดเป็นพระราชานะ ชนที่เหลือเกิดในตระกูลอำมาตย์ ภรรยาของกุดุมพีผู้เป็นหัวหน้า เกิดในราชตระกูลในสาคระนครในมัทรัฐ พระนางได้มีพระสรีระเช่นกับสีดอกอังกาบ นั่นเทียว เพราะความตั้งปรารถนาเอาไว้นะตั้งความปรารถนาเอาไว้ พระญาติขนานพระนามแก่พระนางว่าอโนชานั่นแหละ พระนางทรงถึงความเจริญวัยแล้วก็ไปสู่ราชมณเฑียรของพระเจ้ากัปปินะ ได้เป็นพระเทวี พระนามว่าอโนชาแล้ว แม้หญิงทั้งหลายที่เหลือเกิดในตระกูลอำมาตย์ทั้งหลาย ถึงความเจริญวัยแล้ว ก็ได้ไปสู่เรือนแห่งบุตรอำมาตย์เหล่านั้นเหมือนกันมาเกิดเป็น ภรรยาของเขาอีกโยมนะอันนี้เคยทำบุญร่วมกันมาโยมคล้ายๆว่า ทำบุญร่วมกันอะไร ปลูกต้นไม้ร่วมกัน หรือว่าอาตมานึกไม่ออกนะโยมนะเอาเป็นว่า ทำบุญร่วมกันกันแล้วกันนะได้มาเกิดเป็นสามีภรรยากันอีกชนเหล่านั้นแม้ทั้งหมด ได้เสวยสมบัติเช่นกับสมบัติของพระราชา ในการใดพระราชาทรงประดับเครื่องอลังการทั้งปวงทรงช้างเที่ยวไปในการนั้นแม้ชนเหล่านั้นก็เที่ยวไปเหมือนอย่างนั้น เมื่อพระราชาเสด็จ เที่ยวไปด้วยม้าหรือด้วยรถ แม้ชนเหล่านั้นก็เที่ยวไปเหมือนอย่างนั้น ทำบุญมาคล้ายๆกันโยม ชนเหล่านั้นเสวยสมบัติร่วมกันด้วยอานุภาพแห่งบุญที่ทำร่วมกันด้วยประการฉนี้ ก็ม้าของพระราชาม้านะโยมนะของพระราชามีอยู่ห้าตัวคือ ม้าพละหนึ่ง พละวาหนะหนึ่ง ปุปผะหนึ่ง ปุปผะวาหนะหนึ่งสุปัตตะหนึ่ง บรรดาม้าเหล่านั้นม้าชื่อ สุปัตตะ พระราชาทรงเองม้าสี่ตัวนอกนี้ได้พระราชทานแก่พวกม้าใช้ เพื่อประโยชน์นำข่าวสารมา โอ้โยมเนาะ ฟังมาถึงตรงนี้เวลาก็หมดลงอีกแล้วโยมนะ ตอนต่อไปนะโยมพระราชาให้สืบข่าวพระรัตนตรัย เดี๋ยวข้อความจะเป็นอย่างไรนะญาติโยมก็ติดตามรับฟังได้ใหม่ในวันต่อไปเอาละวันนี้เวลาหมดลงแล้วโยมอาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน ผู้ทำหน้าที่บรรยายวันนี้ต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อน ขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน เทอญขอเจริญพร